ราชาลอตเตอรี่แห่งวงการลูกทุ่งไทย มนต์สิทธิ์คำสร้อยอายุรับโชค ถูกตรงตรงเลข ห้าหก ถึง สิบแปด ใบ มีโชครับทรัพย์แทบทุกงวด ล่าสุด สิบหก เมษายนที่ผ่านมา มนต์สิทธิ์คำสร้อยโชว์ลอตเตอรี่ที่ถูกทั้งเลขท้าย สอง ตัว ห้าหก เยอะถึง สิบแปด ใบ รวมถึงเลขท้าย สาม ตัว สองหกสี่ อีก สอง ใบ โดยเลข ห้าหก คืออายุตัวเองที่จะย่างเข้า ห้าสิบเจ็ด สิ้นเดือนเมษายนนี้ เลยซื้อ สอง เลขนี้เยอะมาก ซึ่งก็สมหวังถูกกันไหมครับ อายุหนูเองมั่นใจมาก อายุ ห้าสิบหก ย่าง ห้าสิบเจ็ด หนูมนก็ถูกพอหอมปากหอมคอครับ และยังมีเลขท้าย สองหกสี่ ด้วยนะครับ รวมสรตาแล้วงวดนี้มนต์สิทธิ์คำสร้อยรับทรัพย์หน่อๆร่วม สี่หมื่นสี่พัน บาท สบายใจสบายกระเป๋ารับรองว่ากระเป๋าตุงส่งท้ายสงกรานต์ไปเรียบร้อยแล้วครับผม ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Facebook ของพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวป้านีกันด้วย แล้วข่าวป้านีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทย มาสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอ ในวันนี้สวัสดีครับ